สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับอปพสนะครับ วันนี้นะครับตอนนี้ผมมาที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาประสานงานนะครับในการยื่นเอกสารสำคัญนะครับ ให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ก็ข่าวดีครับ วันนี้ก็ทาง ทีมงาน ของปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะฮะท่านก็รับนัดให้นะครับ ในวันที่ สิบเก้า นะครับมกราคมที่จะถึงเนี้ยนะครับ เวลาบ่ายสองโมงครึ่ง นะครับที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับ ส่วนของทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำเอกสาร แจ้งข้อมูลมาเพิ่มเติมอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเองนะครับ วันที่ สิบเก้า ช่วงบ่ายสองโมงครึ่งนะฮะเราก็จะมาที่นี่ก่อน นะครับ ถ้ายังไงก็เรียนเชิญนะครับ ถ้าใครอยากจะมีส่วนร่วมในการ ยื่นเอกสารสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะในเรื่องของให้ตรวจสอบคำสอนในคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับ ที่มีหลายคำสอนที่เป็นภัยต่อคน ต่างศาสนา โดยเฉพาะประเทศไทยเราเป็นเมืองไทยเมืองพุทธเนี่ย นะครับ แล้วมีคำสอนว่าให้ใครที่ไม่ศรัทธาอัลเลาะห์เนี่ยสามารถฆ่าได้ทำร้ายได้ ตัดแขนตัดขาได้ ยึดทรัพย์ได้ นะครับ ซึ่งมันเป็นภัยร้ายแรงมากนะฮะ อันนี้แล้วแต่ทางกระทรวงศึกษาธิการยังไปสนับสนุนในงบประมาณแผ่นดินหรืออะไรต่างๆ ผ่านโรงเรียน ดาดิกา โรงเรียนปอเนาะอะไรต่างๆเนี่ยครับ ซึ่งถือว่า มันเป็นภัยร้ายแรงนะฮะ ที่ไม่ควรจะไปสนับสนุนเลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นเราก็จะมีแจ้งข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับ อาหารฮาลาลด้วยนะครับ พิษภัยที่เกิดจาก อาหารฮาลาลนะครับ และอื่นๆนะครับ พรบต่างๆที่อิสลามเกิดขึ้นมานะครับ ยังไงก็ท่านใดอยากมีส่วนร่วมก็ ติดต่อมาได้นะครับ แล้วมาเข้ามาที่กระทรวงศึกษาธิการกัน นะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า สอง แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หก ห้า สอง แปด เจ็ด เก้า หรือ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เอ็ม อาร์ ดี ดับเบิล อี สอง ห้า หก ศูนย์ นะครับ ก็วันนี้ก็เลยขอแจ้งข่าวนะครับสำคัญนะครับเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ